สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้อยู่ในโหมดของ BIGBANG นะครับแน่นอน นี่คือบอยแบนด์ระดับตำนานของเกาหลีใต้ แล้วก็เมื่อช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ BIGBANG ก็ประกาศจะคัมแบ็กอย่างแน่นอนในช่วงฤดูร้อน หลายคนก็รอคอยครับเพราะว่านับรวมกันนี่ก็นานหลายปีที่ BIGBANG ไม่ได้คัมแบ็กแล้วก็มีประกาศออกมาแบบนั้น ก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อโดยที่ไม่รู้วันแล้วก็เวลาที่ BIGBANG จะปล่อย MV หรือว่าปล่อยทีเซอร์ออกมาเลยนะครับเขาบอกว่ารอคอยอย่างมีหวัง และล่าสุดนะครับ แฟนๆ ของ BIGBANG เองก็ได้รับข่าวดี เมื่อ YG Entertainment นะครับได้ออกมาปล่อยทีเซอร์เป็นโปสเตอร์ลักษณะภาพโพลารอยด์ซึ่งมีอักษร BIGBANG นะครับมีช่วงเวลาและก็มีวันที่ก็คือวันที่ 5 เมษายน เราจะได้เห็นผลงานใหม่ของ BIGBANG ในรอบ 4 ปีสำนักข่าวของเกาหลีรายงานเป็นตรงกันว่า BIGBANG ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดย BIGBANG นะครับกลับมาครั้งนี้จะกลับมาพร้อมกับสมาชิก 4 คนด้วยกันนำโดย TOP นะครับ Top Big Bang G Dragon แทยังแล้วก็แดซอง โดยก็สมาชิกที่ขาดไปก็คือซึงรีนะ ซึ่งก็มีข่าวเช้าที่ต้องไปเคลียร์เรื่องราวของเขา ก็ประกาศยุติบทบาทใน Big Bang ออกไปแล้วนะ แสดงว่า Big Bang ก็มีแค่ 4 คนเท่านั้น แล้วก็ในรายของสมาชิกเนี่ยนะครับ TOP Top Big Bang เนี่ยก็ออกจากสังกัด YG เหมือนกัน แต่เขายืนยันว่าเขาสามารถทำงานร่วมกับวง Big Bang ได้เหมือนเดิม แล้วก็เมื่อมีกิจกรรมยามว่างท็อปเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมกับ Big Bang อย่างแน่นอน ซึ่งในส่วนตัวของเขาเองนะครับแรปเปอร์ประจำวงอย่างท็อปเขาก็บอกว่าเขาจะปล่อยอัลบั้มของเขาอย่างแน่นอน ซึ่งแต่งเพลงเอาไว้แล้ว100เพลงครับ มันถึงได้ผุด #Top is back ขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ก่อน ซึ่งเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ เราต้องคอยดูนะครับสำหรับ VP Thailand และก็ทั่วโลก อย่าพลาดที่จะเป็นกำลังใจให้กับบอยแบนด์ระดับตำนานวงนี้ด้วยแล้วกัน ที่กำลังจะคัมแบ็กในวันที่ 5 เมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวงเดียวจริงที่แอดชอบสำหรับบอยแบนด์ของเกาหลี วงเดียวจริงครับ คือมันโดนอกโดนใจ ไม่ใช่แค่สาวๆที่จะฟังได้ คือหนุ่มๆ อย่างเราท่านๆ หรือรุ่นรุ่นเดอะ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 ก็คือมีอายุอานามหน่อย ถือว่ามีอายุแล้วแต่ก็ไม่ได้แก่นะที่ติดตาม Big Bang เนี่ยก็รอคอยครับสำหรับ Big Bang Comeback ในครั้งนี้ยิ่งใหญ่แน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้หากท่านชอบใจ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ